โอ้โหผ่านมา สามสี่ part แล้วมิยาบิของเรานี่ยังหัวเป็นแม่ชีอยู่เลยเนี่ย <laughs> ทำไมหัวไม่ยาววะเนี่ยเฮ้ยทำไงผมยาวไวเขาบอกว่าวิธีการที่ทำให้ผมยาวไวเราต้องแบบเอาหัวไปจุ่มน้ำ เออนี่แช่น้ำบ่อยๆอย่างนี้นะครับน่าจะแบบยาวไวได้เดี๋ยวนี้เราต้องหานกแล้วว่ะทุกคน เพราะว่าเราขาดของหลายอย่างเลยผมกะว่าผมจะเอาคิตันแล้วก็เอากล้องนะครับมาสแกนให้ได้ นกมันหายไปไหนวะเนี่ย เรายังขี่เต่าไม่ได้ไงประเด็นนะเพราะว่าเราไม่เจอแมลงงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเขากันก่อนดีกว่าทุกคน ว่าบนเขานี่รู้สึกว่าจะมีแมลงพอสมควรแต่บางทีอ่ะผมมองไม่เห็นมันไงเพราะเราไม่มีกล้องในการสแกนนะครับอ่ะขึ้นเขาเลย มีนกเปล่าวันนี้เอ้ยเหมือนจะเห็นแวบๆด้านนี้ เมื่อกี้น่าจะมีปีกมันลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ไงลงมาแล้วจริงด้วยโอเคเลยเยี่ยมอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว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 ทันปะเนี่ยน่าจะทันอยู่ เอ้ยโดนพอดี โคตรแม่นอ่ะจัดไปเวลห้าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำการเพิ่มพลังได้นะครับเอาละตอนนี้สลบแล้วนะครับผม เราใส่เนื้อกันเลยตัวนี้เนื้อพรามแล้วกัน อ่ะจัดไป ระหว่างรอเดี๋ยวสำรวจพื้นที่ด้านล่างนี้ก่อน มีอะไรน่าสนใจให้เราแบบจับเพิ่มเติมบ้างเปล่า เผื่อจะมีนกที่เอ่อเลเวลเยอะกว่านี้ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ตัวด้านหน้านี้เลเวลเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยจะไปแล้วโอ้ยไม่ทันเห็นเลเวลขึ้นไปแล้วมึง ยังไงดีวะเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับต้องเอาตัวนู้นแหละทุกคนทีนี้ลำดับต่อไปเราต้องเอาที่ขี่นะทุกคนผมจะ craft ที่ขี่มันได้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ที่ขี่น่าจะขาด นี่ขาดพวกเคราตินกับชิตินอะไรก็ได้ใช้แทนได้อยู่ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าตัวไหนให้เคราตินบ้างว่าต้องเป็นสามเขาหรือไม่ก็ไอ้พวกมีเขาน่าจะได้ เดี๋ยวตัวนี้เราฟาร์ม ให้ของดีอยู่ อ่ะโอเคเฮ้ยด้านหน้านี่ม้าอะไรเนี่ยโคตรสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเจอม้าดีตัวนี้น่าจะไม่ต้องใช้ที่ขี่ด้วยอาจจะเป็นเฮฟเว่น เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าเฮ้ยเฮ้ยใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว ยืนมองนานเกิน มันตกใจกูเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันหายโกรธก่อน เดี๋ยวจับม้าตัวนี้ก็ได้เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเอาวะมันเอาวะ ระวังระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวไมโครแรปเตอร์เอ้ยเอ้ยถ้าโดนนี่คือแบบตกลงไปมึนหัวเลยนะ โชคดีไม่โดนเอาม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 ึงบังอาจเกินเอาหนังมาโอ้โหตีไม่โดนสักทีนึงพื้นที่ต่างระดับ ตามหาม้าต่อ ม้าไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หายเลยม้าผม มันน่าจะวิ่งขึ้นมาบนนี้เฮ้ยเจอแมงเจอแมงโอ้โหระหว่างหาม้าเจอแมงพอดี อยากได้ชิตินเคราตินพอดีแจ๋วเลยนี่แหละนี่แหละ สุดยอดเออกำลังตามหามันอยู่พอดีเลย เรียบร้อยสองร้อยเจ็ดอ่ะ ตอนนี้ที่ขี่นกเราได้แล้วนะครับเหลือแต่ม้าต้องจับม้าให้ได้ ด้านหน้ามีแรปเตอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ผมว่า raptor ตัวนี้น่าจะเป็นตัวทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวเราใช้โบล่าในการจับมันได้ แล้วก็ม้าม้าอยู่ด้านหน้าพอดีเฮ้ยตัวนี้มีปีกด้วย เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าไอ้ raptor มานี่ raptor จะแดกมันครับนี่แน่ล็อกไว้ก่อนเสร็จกูแน่มึงไปนึงไปนึงไปนึงเข้าด้านหน้าไม่ได้ตัวนี้ฟาดด้านข้างฟาดด้านข้าง มีแต่เลเวลแปดโอ้โห มีแต่เลเวลน้อยๆงั้นเลย เฮ้ยเรายัดเนื้อก่อน อ่ายัดเนื้อเข้าไป เสียดายเลยม้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะลงมาแล้วครับอาจจะจับได้ง่ายๆทุกคน เฮ้ยนั่นเป็นตัวที่เราเห็นเมื่อกี้ป่ะมันงอกปีกได้เหรอใช่เหรอวะ สีมันเหมือนกันมากเลยผมไม่แน่ใจนะตอนนี้แต่ว่ามันไปด้านนู้นแล้ววะ ค่อยว่าทีหลังแล้วกัน เราอาจจะต้องรอมันสงบนานพอสมควรตอนนี้เดี๋ยวเราพา raptor กลับไปกับเราด้วยเลย เดี๋ยวผมไปเคลียร์แกลิเมมัสธาตุไฟนี่ก่อนเพราะว่าอันตรายมากอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ มาแล้วช่วยกันช่วยกันนี่ได้ของดีเพียบ มันได้ไข่มาด้วยเหรอ ไหนไหนอันนี้เหรอเอาไปทำอะไรเนี่ย เป็นไข่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเอาไปแดกหรือไงไม่แน่ใจแล้วก็มี element เหรอ อ๋อน่าจะใช้ craft ของนะครับพวกนี้อ่าโอเคไว้ก่อน แล้วก็ไอตัวนี้น่าจะให้เคราตินได้เดี๋ยวเราฟาร์มไปด้วยเลยขวานมา อ่ะได้สิบโอ้โหได้โคตรน้อยเลย raptor ได้ยังมาลงมาแล้วโอเค ไป มันกำลังจะบินเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนใส่ไอ้เหี้ยบัง บังมากเลยเออเรียบร้อยใส่แล้วใส่แล้วป่ะ เหมือนจะใส่แล้วนะมาตีผมเหรอเฮ้ยน่าจะตีป่ะไม่ตีนะ เมื่อกี้ผมกดใส่ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเข้าหรือยัง บางทีมันก็ไม่เข้าอยู่ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันทีหลังได้ เดี๋ยวทีนี้มาดู raptor กันนะครับ raptor เป็นไงบ้างเอ่ย ว่าเดี๋ยวว่าหลับอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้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 ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ ไอ้ม้านี่แม่งมันเก่าจริงเฮ้ยด้านหน้านี่อีกตึมเลย raptor มาเด้มาเด้เออ เอาให้ร่วงให้หมด ส่วน raptor ผมนี่เดี๋ยวขอ track ดิกูลืม location เฮ้ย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 มันลงมาว่ะ raptor น่าจะได้แล้วเนี่ย แล้วก็เหลือแต่นกนะครับผมตอนนี้มันสงบแล้ว raptor น่าจะอยู่ตรงนี้เปล่านี่ไง raptor เราทุกคนได้แล้วเลเวลสิบเอ็ด เอาละเดี๋ยว up ค่าพลังก่อน อ่าเลือดไปก่อนโอ้โหค่าพลังโคตรน้อย เราใส่ที่ขี่ก่อนเพื่อเติม armor ให้มันหน่อย ที่ขี่น่าจะ craft ได้ไม่น่ายากนะของ raptor นี่อันนี้โอเค เจอพอดีเดี๋ยว damage ด้วยน้ำหนักดีกว่า damage ไว้ที่หลัง ที่ขี่ craft ช้ามากเดี๋ยวค่อยไปปรับ crafting skill ทีหลัง โอเค ผมจะขี่ raptor ต่อ พาราซอตาม ม้าหายไปไหนแล้วม้าจับยากมากเลย จะบินหนีอย่างเดียว ตอนนี้ได้เวล damage damage ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนี่นี่นี่เจอแมงแล้ว ต้องการแมงพอดีเร็ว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 เออเออบวกบวกล่วงล่วงเปล่าไม่ล่วงว่ะล่วงยากล่วงยาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมาอีกหลายตัวเลยมาอีกหลายตัวเลยเอาดิเอาดิมา เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออตีโดนยากมากแล้วก็ตีไม่ค่อยแรงด้วยตอนนี้อ่ะฟาร์มชิตินฟาร์มชิตินมา แล้วเวลาหล่นไปตรงนี้นี่โอ้โหหาซากยากมากเลย อ่ะเอาเท่าที่ได้กูขี้เกียจหาเว้ย ม้าไปนู่นแล้วเดี๋ยวต้องจับม้าอีกตัวหนึ่งคือสมบูรณ์มากวันนี้เฮ้ยเฮ้ยลงจอดแล้วลงจอดแล้วเอาละ passive อันนี้เดี๋ยวไวเลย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 ไปไหนกระโดดใส่ปุ๊บไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทัน แม่งเอ้ยนิดเดียวหรือจัดการในนี่ก่อนแมงปอแมงปออุ้ยทีเดียวตายเว้ยโคตรแรง นี่แหละอุ้ยชิตินโคตรเยอะว่ะ โอ้ใช้ขวานนี่ฟาร์มอย่างเยอะเหลือเฟือเลยเนี่ยเดี๋ยวได้ขี่เต่าแน่วันนี้เอาโอเคมาลงมาแล้ว แม่งเอ้ยเดินขึ้นหินอีก มามามาใส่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  มันไม่ใส่ว่ะ เออมันไม่ยอมใส่จริงพอกดใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็นโกรธทุกคนไปเลย งั้นไม่เอาละลงไปข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเราโดดตรงนี้เลยไปไปดูนกนะครับน่าจะได้แล้วนะ วู้ฮู้ มาแล้วนี่ไงนกเราครับได้เรียบร้อยทีนี้ก็เดี๋ยวติดตั้งที่ขี่กันเลยแล้วกันที่ขี่น่าจะยังไม่ได้ craft เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ระหว่างทางก็ลืม craft ขาดอะไรอีกไม่ได้ขาดไฟเบอร์อีกไม่เป็นไรเดี๋ยวนกเราเน้นน้ำหนักกับ damage แล้วก็ speed อ่ะโอเคที่เหลือ stamina เรียบร้อยไฟเบอร์เดี๋ยวเก็บเท่านี้ได้ ยอมใหญ่ยอมใหญ่ เออเอายอมใหญ่มา เก็บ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 เฮ้ยกูได้อะไรเดี๋ยวมึง มึงมาจับแบบงงๆโอ้โห เฮ้ยมาอีกตัวนึงเอาได้สอง ไอ้บ้า โอ้ไม่อยากได้เยอะโอ้โหมาเฉยเลยทุกคนอุตส่าห์แยกออกมามันก็โอ้โหกระโดดใส่กันจังนั่นไงมา ลองอีกรอบหนึ่งเอากูลองอีกรอบหนึ่ง มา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 ไปส่งหน่อย ตัวเดิมปะเนี่ยตัวเดิมปีกแปลกมากเลยรอบนี้ ปีกไม่โคตรแปลก ปีกไปอยู่ด้านหน้าแล้ว ใส่เลยอ่าเรียบร้อยขึ้นขี่เออโอเค นะทีนี้แหละผมได้แน่ทุกคนไม่มีปัญหา taming ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้แต่ว่าจับยากพอสมควร อ่ะที่เหลือรอที่เหลือรอ แล้วปีกมันแปลกงี้จะบินได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็คือระหว่างนี้เอ้ย สวยแล้วมึงสวยแล้วมึง เฮ้ยเฮ้ย taming ศูนย์เพราะว่าไอตัวด้านหลังนี่เฮ้ยพวกเราพวกเราบวกหน่อยสั่งบวกไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งพวกนั้นตามมาก่อน ไอ้นั่นแม่งตามจิกไอ้พวกนั้นน่าจะเล่นแล้วแหละเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกูจับม้าอยู่โอเคขี่ต่อ ระหว่างนี้ไม่มีปัญหาครับผมโอ้โหต้องมาเริ่มกันใหม่แล้ว taming แบบลดลงไปเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้บ้า กว่าจะได้นี่นานน่าดูสังเกตด้านหน้าเนี่ยปีกนี่มันทำแบบเหมือนโล่เลยนะ เออมันดูเป็นโล่มากกว่าอย่าบอกนะมันใช้พลังโล่นะครับไม่แน่ใจตอนนี้ขึ้นไปห้าสิบแปดแล้ว มันค่อนข้างที่จะยกตัวแล้วใส่อาหารยากมากแม่งวิ่งวนได้กูเวียนหัว ไอ้ม้ากดตีนอีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับ เสียดายโดนแกลิมิมัตตีไม่งั้นนี่แบบว่าโอ้โห taming ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะบวกเลเวลเยอะนะเฮ้ยมึงอย่าวิ่งไปไกลๆนะเดี๋ยวไปเจอตัวตีนี่วุ่นวายเลยนะ เออทางนี้แหละปลอดภัย ตรงนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาวุ่นวายแล้ว เอาละได้เรียบร้อยโอเคเปกัสซัสเรานะครับถึงปีกมันจะพิการก็ไม่น่ามีปัญหาอ่า หายแล้ว <laughs> หายบั๊กแล้วโอเคพวกเราไป เดี๋ยวพาเออลูกทีมนะครับไปส่งบ้านก่อนกระโดดก็ได้แล้วก็บินก็ได้บินกด spacebar สองที เอาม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 าตามไปนี่มา ได้หลายตัวเลยวันนี้ มาเลยทำไปทำมาอุตส่าห์จับนกแต่ว่าได้ม้าบินมาก่อนใช้ม้าบินน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าฟาร์มง่ายแล้วก็ค่าพลังน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นระดับค่อนข้างดีนะครับตัว Heaven เอาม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 าทางนี้ก่อน โอเคมีใครตามไม่ทันบ้างหมดวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนกไปลงนู่นก่อน อ่า raptor มาแล้วน่าจะเหลือแต่เปโกมัตแตกไม่เป็นไร เปโกมัตแตกก็ไม่ได้เอานะครับผมเอออีกตัวนึงคือพาราซอนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปโกมัตแตกกับพาราซอตามไม่ทัน นี่นี่นี่เปโกมัตแตกมาแล้วแล้วพาราซออยู่ไหนอะ พาราซอยังไม่มาเดี๋ยวเติมเลือดด้วยโอ้โห stamina มาดี damage ขึ้นใช้ได้น่าจะใช้ในการจับสัตว์ได้ด้วยนะครับถ้า damage ไม่แรงเกินไป เอ่อ stamina สัก ห้าพันโอเคเดี๋ยว damage เลย damage สักห้าพันแล้วกันอ่ะแล้วก็เลือดอ่าเลือดหมื่นสามนะครับบานครบยังเอ่ยเปโกมาแตกไปนู่นเลย น่าจะมีพาราซอตัวเดียวที่ยังไม่มานะครับตอนนี้ อ๋อติดแม่งเอ้ยติด bug อยู่ ติดต้นไม้เคลียร์ให้เคลียร์ให้เคลียร์ให้เออเคลียร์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 ไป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  กลับบ้านเราโอเคแล้วนี่พาราซอมาแล้วครับผมตอนนี้ก็ผมจะทำการฟาร์ม ผมฟาร์มได้เยอะเหมือนกันนี่หว่าเบอร์เรื่องเบอร์รี่อะไรค่อนข้างดี เดี๋ยวลองเตะคอยาวดิมันจะหลับป่ะมันจะหลับหรือมันจะตายลองลองเฮ้ยเลือดออกเลยเลือดออกเลยเอาหนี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  ไม่ให้หนีไม่ให้หนีเตะล่วงเรียบร้อย โอ้โหจับแหลกได้เลยเพราะได้มาตรงนี้ ง่ายง่ายง่ายเดี๋ยวคอยาวให้เป็นแบบตัวฟาร์มเบอร์รี่ได้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวม้า speed เอาไปสักสามร้อยแล้วกัน โอเคที่เหลืออะไรดีวะ เลือดไปอีกอ่าเลือดไปสามหมื่นแล้วโอ้โหเลือดเยอะมาก งั้นเดี๋ยวเราไม่ต้องรอรีเลือดเต็มนะครับ ผมจะต้องทำการไปหาคิตตันก่อนในวันนี้ เพราะถ้าไม่มีคิตตันแล้วเราจะลำบาก ข้างบนมีอัลฟาเล็กนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะจับได้หรือเปล่า ขอผ่านไปก่อนแล้วกัน คิตตันส่วนใหญ่จะอยู่เมืองหนาว น่าจะพอหาได้โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นพวกนกไฟนกน้ำแข็งเต็มไปหมด ไปต่อไปต่อไปต่อ เออผมลืมแล้วว่าในแมปนี้เราจะได้คิตตันจากตรงไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้อากาศหนาวมากด้วยโอ้ย คือตัวละครเราไม่มีเสื้อผ้าใส่ อย่างนี้มีโอกาสตายได้สบาย หาคิตตันก่อน ในรูนี้มีบ้างเหรอในคิตตัน ไม่มีเลยเรามีกด C ไหมกด C มีท่าอะไรแบบเรียกอุกกาบาตอะไรเปล่า ไม่มีอันนี้น่าจะแบบ ค่อนข้างจะเหมือน Official นะครับแค่บินได้อย่างเดียวที่เพิ่มเติมเข้ามานะสำหรับเปกัสซัสตัวนี้ ไม่มีท่าเรียกอุกกาบาตถ้าเป็นเรียกอุกกาบาตนี่ต้องไปนู่นเลยพักนาเซียสรุปเลยคือไม่มีคิตตันว่ะหาไม่เจอจริงๆแล้วก็ด้านหน้านี่ตัวอะไรม่วงๆเท่ๆวะเนี่ย เฮ้ยเสือยักษ์ว่ะ อู้อย่างเท่ อันนี้โคตรเท่ อันนี้ไม่เคยเห็นในเวอร์ชั่นเก่าไกอาหนึ่งเว้ยสีแนวๆนี้ เท่อยู่เท่อยู่ แล้วก็ด้านหน้านี้ทีเร็กแบบเท่ๆเพียบ อันนี้น่าจะเป็นเดดฟู เนี่ยตัวสีแดงเนี่ย ถ้ามันกัดเราเราน่าจะตายเพราะว่าเลือดเรายังไม่รีนะครับมันจะลงเป็นเปอร์เซ็นต์ คิดตันไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวลองดูในหนองน้ำนี้ มีไอ้พวกนั้นหรือเปล่าไอ้พวกแบบว่าเอ่อ silica pearl ไปขโมยจากรังวีเวอร์เลยก็ได้นี่อ่ะเดี๋ยวลงนี้เลยเดี๋ยวเคลียร์เลยหวดเลยอ่ะเรียบร้อยตาย พวกมาเปล่าพวกมาเปล่า พวกนี้ก็ดูอยู่เหมือนกันเนี่ยดูแล้วนะครับผมไม่ธรรมดาเดี๋ยวม้าตอนนี้รู้สึกว่าจะเลี้ยวยากเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เราจะต้องทำการแบบผลิตคอซูมมา อ่ะ standby รอก่อน ตรงนี้ขอเลยขอเลยไปเลยติดเนินติดเนินเร็วเร็วเร็วไปบินเออเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วของดีเหลือแต่คิตตันถ้าได้คิตตันคือผ่าน มีบ้างเปล่าวะข้างบนนี้ เมื่อกี้ด้านนู้นผมไม่เห็นเลยไม่เจอ อือหือหายาก ปกติบนเขามันจะหาง่ายถ้าเป็นเอ่อ The Island แต่แบบ Lost Island ลำบากเหลือเกิน อ๋อหรือว่ามันจะไปอยู่ในป่าเรดวูดว่าที่มันมีลิงอ่ะ เออไม่แน่อาจจะย้ายไปตรงนู้นแทน แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แปลกอันนี้แปลกสิงโต เจอสิงโตทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน่าจับมากเลย ลงก่อนแป๊บนึงเลือดเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้น่าจะเป็นสิงโตผมว่า แต่ว่าจะเข้าไปไงวะโอ้โห แผงคอโคตรเท่ สู้นกไหวหรือเปล่า เพราะลูกดอกผมก็ไม่ได้โหดมากถ้าเอาไม้ไปเตะก็ไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่าเพราะไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องรอจังหวะเผลอเดี๋ยวผมหวดไอ้ตัวนี้ก่อน หวดก่อนหวดก่อนหวดก่อนตายไปเนี่ยไม่ตายว่ะ เดี๋ยวระวังเพราะว่าไอ้นกตัวนี้อาจจะทำข้าตลบได้ มาแล้วมาแล้ว ดวลกันดวลกันเป็นแก๊สลี่ เรียบร้อยล่วงไฮโซมาด้วยตัวต่อไปไอ้นกตัวนี้เรียบร้อย ลองเตะวัดดวงเลยละกันจัดเตะไปหนึ่งทีครับหนีครับหนี มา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 เฮ้ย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 ตัวนั้นยังไงตัวนั้นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตัวนี้มาด้วยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาเออเอาให้ล่วงเอาให้ตายเอาให้ตาย สิงโตไปไหนแล้วเนี่ย สิงโตน่าจะหลับแล้วผมว่าโอ้ตัวนี้ตายยากจริงโอ้เป็นเอนไลท์ เป็น Enlighten นะครับผม แล้วสิงโตคุณอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าหลับไปแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามีขึ้นอะไรจะจับจะ tame บ้างวะ มีบรอนโตยังไม่ได้ใส่เบอร์รี่ สิงโตหาไม่เจอเอาไอ้นี่โกรธแทนเพื่อนโกรธแทนเพื่อนโกรธแทนเพื่อนเตะหน้าแม่ง เรียบร้อยครับ หายไปไหนมาทุกคนผมว่ามันน่าจะหลับแล้วแหละไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วเฮ้ยนี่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 มาหลบอยู่มุมนี้โอ้โหเนียนจัดเลยมึง ยังไม่หลับยังไม่หลับแต่เกือบตายแล้วถ้าเกิดว่าเราเตะมาอีกทีมันตายแน่ ต้องเอาลูกดอกเบาๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูต้องถอยก่อน ดีดเข้าไปดีดเข้าไปอันนี้ไม่น่าจะทำ damage มาก เฮ้ยเหมือนมันช่วย heal ป่าวะเรียบร้อยครับ ชื่อของมันคือซิมบ้ากุ๊บว่า <laughs> ชื่อแม่งยากมาก หลับไปแล้วเรียบร้อยจับกลับบ้านเลยแล้วกูจะขนมันไปยังไงอะ ประเด็นคือปัญหาในการขนนี่แหละ ค่าพลังดีเว้ยเลือด สองพัน เผลอๆปีนเขาด้วยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่แน่ไม่แน่อาจจะปีนเขาได้ระหว่างรอเดี๋ยวดูที่ขี่มันด้วยนะมันชื่อซิมบ้าอ่าเรียบร้อยได้พอดี ได้แล้วได้แล้วนะครับซิมบ้าอยู่ไหนเอ่ย ซิมแล้วก็ บี เอ ซิมบ้า saddle อ๋อมันอยู่ในหมวดบ้าพลังเพราะว่ามันต้อง craft ที่ขี่ในของเอริสนะครับเทพแห่งสงครามนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวกูจะพามันกลับยังไงวะ มึงลงมานี่ก่อนมา <laughs> โอ้โหโคตรไกลเลยลงมาลงมาลงมาว้าวกระโดดอย่างเท่ กระโดดเท่มาก รับรองว่าโหดแน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องระวังแบบบางตัวนะครับเขตนี้เพราะว่าอาจจะมีตัวดุอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกทาส ทีเล็กนั้นน่าจะไหว ไปบวก ไปยังไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไวมากมองแทบไม่ทัน ดูดิว่าซิมบ้าจะกระโจนใส่ทีเล็กทีเล็กจะตายเปล่า เข้าไปบวกแล้วเข้าไปบวกแล้วกัดใหญ่เลยครับกัดใหญ่เลยตอนนี้ ทีเล็กเลือดออกเปล่าเลือดออกตายกระเด็นเรียบร้อยซิมบ้าผมนี่จัดทีเล็กหนึ่ง raptor สองอย่างโหด ตัวใหญ่ด้วย อ่าเติมน้ำหนัก stamina เลือด เลือดเอาไปหนึ่งหมื่นน่าจะรีทันอยู่ stamina เอาสักสามพันแล้วก็ ที่เหลือ damage speed เอาสัก สองร้อยพออ่ะ damage ไปเลย แรงเลยเนี่ยสุดๆบอกเลยว่าแรงสุดๆไปเราต้องหาเอ่อเรือก่อน เราต้องหาเรือข้างหน้านี้เดี๋ยวเราเก็บของไปผลิตเรือแล้วก็เราจะล่องเรือกลับบ้าน หรือไม่ก็ไปหาที่ที่มันปลอดภัยมากกว่านี้ก่อน เฮ้ยจริงๆเราสามารถที่จะ craft ที่ขี่แถวนี้ได้เลยนะโอเคซิมบ้ากระโดดมาแล้วเดี๋ยวต้องหาทำเลในการวางพื้นที่ใหม่ แล้วก็เราจะใช้ teleport ไป warp ไอ้พวกของเราอ่ะที่อยู่ด้านนู้นกลับมาทีหลังโดดมาโดดมาตัวอะไรบินตามมาเต็มเลยเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ยระวังระวังกูล่วงนี่กูตายเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นอัลฟาเล็กเหรอ ซิมบ้ากูไหวปะเนี่ยกูสั่งบวกแล้วกูไม่สนอะ ซิมบ้ากูอยู่ไหนโอ้โหมันโดดตามลงมา มายังซิมบ้าซิมบ้าบวก ซิมบ้าบวกซิมบ้าบวกตาย เรียบร้อยโอ้โหอัลฟาเล็ก official ชิวๆโอ้แต่ว่าตัวแดงด้านหน้านี้น่าจะไม่ไหวว่ะ งั้นงั้นงั้นเพนก่อนเขตนี้เขตนี้ไม่ได้เขตนี้ไม่ได้อันตรายบนน้ำตกนี่เป็นไง ใต้น้ำตกอยู่ได้เปล่าใต้น้ำตกมีทางลงนะ ลงกันก่อนไหม ลงกันก่อนลงกันก่อน คือไม่รู้หรอกมันไปไหนแต่ว่าหลบไอตัวด้านบนก่อนอันตรายมาก ลงมายังซิมบ้ากูโดดลงมาแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอพวกนี้มันจะโดน damage ซิมบ้าบวกด้วยซิมบ้าฝากด้วยเด้อ ฝากด้วยฝากด้วย กูเลือดแทบไม่เหลือแล้วกูห้ามตีใคร โอ้โหนึกว่าลงมาตรงนี้จะปลอดภัยแม่งตึมเลยดูดิ ตึมสุดๆที่มันเป็นทางถ้ำแน่นอน ทีนี้จะขึ้นยังไงอะลำบากและลำบากกว่าเดิมอีกข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังตัวนึงผมสั่งลุยก่อนผมอยู่ตรงเนี้ย ผมทำอะไรมากไม่ได้ ซิบ้าตายอ๋อมันเป็น demonic โอ้โห ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้แต่มันเป็น demonic ไปแล้วไปแล้วโอ้โห เซ็งเลยกู นึกว่าตรงนี้แบบจะปลอดภัย สรุปเลยคือไม่ได้เว้ย เรียบร้อย ไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราหาที่พักพิงใหม่ เขตเก่าผมว่าตรงนู้นไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีไดโนเสาร์กูย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันกว่าเว้ย เอาละลงนี้ก่อน พักฟื้นร่างกายแป๊บหนึ่งโอ้โหเหนื่อยมาก ในการเดินทางด้านนู้น ลูกดอกยังเหลืออีกแปดยังจับได้อีกหลายตัวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอเลือกก่อน อ่าโอเคกินน้ำพร้อมไปเหลืออาหาร บิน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  กินอาหารกินอาหาร เอาตัวโหดๆดุๆสักตัวหนึ่งซิมบ้านี่เมื่อกี้เจ๋งมากเลยฆ่าอัลฟาสบายแต่เสียดาย แพ้ในส่วนของ demonic demonic นี่มันเป็นตัวโหดไงเฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้นี่กว่า เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ไหวเปล่า เป็น Heavenly Heavenly มันจะขี่ลำบากหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกูจะยิงแล้วว่ะ ขอดูก่อนว่าไอตัว Heavenly ตัวนี้มันจะใช้อุปกรณ์ในการผลิตที่ขี่ยากเปล่า Heavenly มันมีหลายสายพันธุ์มาก น่าจะเป็นตัวนี้ โอเคอุปกรณ์เรามีใช้โต๊ะของอาร์เทมิสงั้นเราจับตัวนี้เลยแล้วกันจัดไป เปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวล่อมานี่แล้วก็ตีนเตะ ตีนเตะน่าจะได้อยู่มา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 เอาเลี้ยวเฉยอะไรอะอะไรอะมาจะถึงแล้วเลี้ยวเดี๋ยวนะเปลี่ยนใจเหรออ้าวยิงตามอุ้ยดีเหมือนกันนี่หว่าลูกดอกนี่ ค่าระลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอกโอเคชิวเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ เออเดี๋ยวลงเบอร์รี่เลยเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวเราผลิตใหม่เลยไม่เป็นไร เบอร์รี่สีม่วงแล้วกันอ่า ผสมกันไปแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาไอ้โต๊ะของไกอามาก่อนมั้งตัวนี้ ขาดไฟเบอร์กับหิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มได้เลย แต่ไฟเบอร์นี่ค่อนข้างใช้เยอะ ถ้าเป็นไปได้เราควรจะหาเคียวให้ได้เลยที่สุด จริงๆถ้าเราไปตีตัวโหดมันจะมีสุ่ม drop นะครับ อาจจะมีแบบได้เคียวมา แล้วก็เอาหินมา ฟาร์มฟาร์มเฉาะมาเฉาะมาโอ้ยแตกไวมาก แตกได้อย่างว่องไว เคาะมาเรียบร้อย เฮ้ยเอ้ยไอ้นั่นมาเฮ้ยบวกแล้วบวกบวกบวกตายไปเนี่ย เฮ้ยตีตัวด้านหลัง โอ้โหทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยสามเขาช่วยกันช่วยกันเร็ว กูติดไฟกูติดไฟโอ้ เฮ้ยโอ้โหทั้งติดไฟทั้งค้างโอ้โหทันพอดี ดับน้ำดับน้ำโอ้โห เกือบไปม้ากูไม่ตายพอแล้ว โอ้ หายใจไม่ทันในบ้าเรียบร้อยครับผม เลเวลห้านี่ก็โหดเหมือนกันนี่หว่าใช้ได้เลยทีเดียว อ่าเลือดไปเลยเดี๋ยวต้องไปปรับการรีเลือด part หน้าเพราะว่ารีเลือดช้านะครับไม่สมดุล โอเคทีนี้เอาโต๊ะมาลองใส่ที่ขี่ดูก่อน เดี๋ยวเราจะต้องผลิตเอ่อโต๊ะอาร์ทิมิส ในตัวนี้นะครับนี่ได้อะไรมาเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย spear spear พิษด้วยทุกคนโคตรดี เดี๋ยวเอาคลับไว้เอ่อเลขหกแล้วกัน อ่าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววางโต๊ะเลยอ๋อมันมีของเก่ากูลืมของเก่ากู pick up มาแล้วแต่ไม่ได้วาง เออเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะขออภัยด้วยทีนี้เติมของกันเลยนะครับมีไฟเบอร์มีไม้มีหนังมีอะไรมากมายจะมืดอยู่แล้วเร็วๆเร็วๆวันนี้ขอแค่ได้ขี่สามเขาทั้งตัวนึงก็ได้เพราะไอเต่านี่ใช้ของเยอะไม่ว่ากันแต่จะได้แล้วก็ได้นะสำหรับไอเต่า เพราะของที่ขาดน่าจะเป็นซีเมนต์เมื่อกี้เราไปฟาร์มรังวีเวอร์มาน่าจะมีซีเมนต์หลุดมาบ้างนี่สี่ร้อยสามสิบเจ็ดน่าจะพอ โอเคแต่เสียดายตอนนี้ตัวไม่อยู่นี่ไงแม่งก็น่าจะได้ขี่แล้วอ่ะ เรียบร้อยนะครับโต๊ะอาร์เทมิสเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไปดีกว่า อันนี้เอริสอ่ะเอาอาร์เทมิสมาหนึ่ง เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน ได้แล้วเรียบร้อยวางนี้เลยไม่ต้องไปไหนไกล แต่ตรงนี้มันจะมีปัญหาคือมันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนในการจะ craft อะไรแต่ละอย่างนะสรุปเลยคือโซไม่พอทุกคนโซขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ ไปหาโซ ไปหาโซเลยไปหาโซเลยน่าจะพอได้ ไปบิน วันนี้กูต้องได้ขี่สามเขา หายตัวแดงๆอ่ะ drop โซหมดหรือไม่ก็เอาเป็นพวก Enlighten ก็ได้เฮ้ยเหมือนด้านนู้นจะมีบอสมาเกิดด้วยทุกคน ชื่อหายไปแล้วนะไม่รู้ใครตีหรือว่ามัน bug จมรูไปก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องฟาร์มโซจากไอ้พวกแบบตัวเขียวๆแดงๆเอาละตัวนี้แหละลงด้านหลังให้ไม่ให้มันเห็นแล้วก็เตะเตะมันเตะให้หลับก่อนได้เปล่าไม่หลับซะด้วยน่าจะหลับยากอยู่งั้นฆ่าเลยละกันเรียบร้อย ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ว่ะเหมือนจะไม่ได้โซแต่ได้ของมาเยอะพอสมควร นี่ของเต็มเลยเฮ้ยด้านหลังด้านหลังเออ มีแม่มีโซไหม ไอตัวนี้ยิ่ง drop น้อยเลยโอ้โห มากันเพียบเลยทีนี้ไอ้ป้า ยกฝูงมากันเลยข้างล่างเหมือนจะเป็น primal นะ ไอตัวสเตโกอะ สรุปเลยคือไม่ drop ไม่ drop ไปต่อ โหแสงแสงนี่อะไรเนี่ยอันนี้ตัวโหดแน่นอนเนี่ย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าฆ่าไหว ไปเพนก่อนเพนก่อน นี่นี่นี่ต้องเอานี้ระดับ heaven น่าจะมีเอ้ยเอ้ยล่วง ดี วาย โซได้แล้วละครับเมื่อกี้เหมือนจะมี ดี เอ็น เอ มาด้วยนะครับเติมโซเข้าไปทีนี้อันนี้เปล่านี่แหละอันนี้แหละที่เราต้องการนะครับผม เดี๋ยวไปลองขี่เล่นดูว่าจะโหดขนาดไหน แต่น่าจะดีกว่าตัวม้านะครับเพราะว่ามันถึกกว่าผมว่าน่าจะมีพลังป้องกันที่ดีกว่ามาและ armor กว่าจะได้ที่ขี่แต่ละอย่างนี่ยากกว่าการจับอีก <laughs> การจับยังไม่ยากเท่ากับทำที่ขี่ อ่าลองดู คลิกซ้ายโจมตีเหมือนสามเขาปกติ อ๋อ รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนสามเขาเป๊ะเลยนะครับผมแค่ว่าหน้าตามันดูแปลกไปเฉยๆโอ้โหวิ่งไวมากวิ่งไวมากโอ้โหโอ้โห พอชาร์จพลังเต็มแล้วแบบโคตรไว ดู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 อย่างไว ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ฟาร์มเนื้อได้บอกว่าเออหวดไปก่อนฟาร์มเนื้อได้ไหม กด C กดอย่างอื่นไม่มีแล้วมีแค่นี้นะครับเฮ้ยโดโด้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเจอโดโด้ที่น่าจะแบบเทพอยู่พอสมควรเฮ้ยสูงพอๆกูเลยดีกว่า ดีวายดีวายเอาจับได้ ได้เฉย ขี่ได้อีก <laughs> ขี่ได้อีกว้าโอ้โห นี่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  อันไหนอันไหนของมันวะไกอาโดโด้หรือว่า Forgotten คือมันมีหลายแบบมากแต่ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อโดโด้ธรรมดานะครับผมใช่อันนี้ปะ ไม่ได้กูผลิตในไหนอะเมื่อกี้มันเยอะมากเลย อ๋อผลิตในโอ้มันมีหลายสายพันธุ์นี่ของตัวนี้เนี่ยเป็นของเดมิเตอร์แน่นอนนะ ไปวันนี้ผมว่าเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าโอเคครับทุกคนครับก็ว่ายังไงเนี่ยสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์ให้กำลังใจนะครับกันได้ยังไงสำหรับใน part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ